ข้าราชการการเมืองได้แก่ข้าราชการในตำแหน่งใดบ้าง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำเอาสาระสำคัญในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยสงสัยนะครับว่าข้าราชการการเมืองได้แก่บุคคล ซึ่งรับราชการในตำแหน่งการเมืองใดบ้าง ซึ่งในพระราชบัญญัตินี้ในมาตราสี่เนี่ย เขาได้บัญญัติเอาไว้ว่าข้าราชการการเมืองก็ได้แก่บุคคลซึ่งรับราชการในตำแหน่งข้าราชการการเมืองดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายกรัฐมนตรี สอง รองนายกรัฐมนตรี สาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวง สี่ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ห้า รัฐมนตรีว่าการทบวง หก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง เจ็ด รัฐมนตรีช่วยว่าการทบวง แปด ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เก้า ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี สิบ ที่ปรึกษารัฐมนตรีและที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สิบเอ็ด เลขาธิการนายกรัฐมนตรี สิบสอง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง สิบสาม โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สิบสี่ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สิบห้า เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สิบหก ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี สิบเจ็ด เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สิบแปด ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สิบเก้า เลขานุการรัฐมนตรีว่าการทบวง ยี่สิบ ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการทบวง นะครับ ทั้ง ยี่สิบ ตำแหน่งนี้เนี่ย ก็คือข้าราชการการเมืองตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ข้าราชการการเมืองซึ่งไม่ใช่รัฐมนตรีจะมีจำนวนเท่าใดก็ให้เป็นไปตามอัตราในบัญชีท้ายพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ และใน ข้อที่มาตราที่ห้าเนี่ยให้ถือว่าข้าราชการการเมืองเป็นข้าราชการพลเรือนตามกฎหมายว่าด้วยเครื่องแบบข้าราชการพลเรือนนะครับแล้วก็ในข้อหกให้ข้าราชการการเมืองเนี่ยได้รับเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งตามกฎหมายว่าด้วยเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ในตำแหน่งต่างๆที่เราเรียกเรียกว่าเป็นข้าราชการการเมืองตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะ